สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับอ้อมนะคะที่กฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอรถอีกคันอีกคันนึงเนาะที่หลายๆคนกำลังตามหานะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Innova G Option นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้ จากราคาขายของเรานะคะ ถ้ามาหน้าร้านจะไม่ได้ราคานี้เนาะก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน เนาะตัวนี้ ห้าปีก็มาดูตัวสภาพรถกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้ตัวนี้ออกเป็นสี บรอนซ์เงินเนาะตัวนี้ ตัวนี้กระจังหน้าสีโครเมียมนะคะ ตัวนี้มีเพจเรียบร้อยละตัวนี้ดูก่อนได้เลยกระจังหน้าสีโครเมียมตัวตาสัญลักษณ์ชัดเจนนะคะ ตัวนี้ไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้ตัวนี้ด้วยความที่เป็นตัว G Option เนาะก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วด้วยนะคะ ตัวนี้ล้อนะคะ ตัวนี้ ยังโอเคอยู่นะคะ ตัวนี้ยังดีอยู่เนาะถ้าลูกค้าอยากให้เปลี่ยนก็แจ้งได้เลยค่ะ ตัวนี้เนาะตัวนี้มีสเกิร์ตข้างด้วยนะคะ ตัวนี้ไฟท้ายนะคะยังสภาพเดิมๆอยู่เนาะตัวนี้ไม่มีชนไม่มี จมน้ำนะคะ ดูก่อนได้เลยค่ะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์หลังนะคะสองจุดด้วยกันนะคะ ตัวนี้ด้านในอ่ะเป็น สีเบจเนาะตัวนี้ตัดกับลายไม้ก็จะมีความหรูหรามากขึ้นแต่ภายในนะคะ ก็จะคงความกว้างเนาะของเป็นตัว Innova เนี่ยก็จะกว้าง เน้นความสะดวกสบาย เน้นการใช้งานที่คนเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเนาะตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่กำลังโอเคเลยตัวนี้เครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ ตัวนี้ดูก่อนได้ค่ะอ่ะนี่มีที่วางโควางของชัดเจนนะคะ ตัวนี้ยังใหม่อยู่เนาะตัวนี้ยังไม่มี แบบ ขาดเขิดอะไรเลยเนาะสภาพยังดี เกือบอ่ะตีง่ายว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ ว่ารถยังสภาพดีอยู่นะคะ ตัวนี้ข้างหน้าขนาดดูข้างหน้าละแผงเผิงอะไรอย่างเงี้ยก็ยังแบบสะอาดสะอ้านยังไม่ได้ใช้งานเนี่ยยังมี ถูกเออยังไม่ได้แกะออกยังหุ้มไว้อยู่เลยนะคะ ตัวนี้ก็ดูก่อนได้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังเนาะมาในโซนของผู้โดยสารนะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็สามารถพับเบาะลงได้นะเบาะสามแถวเนี่ยค่อนข้างกว้างถ้าสมมุติว่า ใครที่มีลูกหัวปีหัวหัวปีท้ายปีนะคะ ก็นั่งยังนั่งได้สบายอยู่เนาะตัวนี้หรือว่าเป็นครอบครัวใหญ่ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะก็วันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่นะคะ ในโอกาสโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ